Bonjour à tous et à toutes สวัสดีค่ะทุกคนอีแม่เองนะจ๊ะวันนี้มาเที่ยวงาน Fête du Vent นะคะ งานเทศกาลว่าวนานาชาตินะคะ ที่ปีนี้เนี่ยประเทศไทยได้รับเกียรติเป็นตัวชูโรงนั่นเองนะคะ มันรสมากนี่ค่ะขับรถมาถึงแล้วแบบไม่มีที่จอดเลยแม่คนเยอะมากวนหาที่จอดเกือบชั่วโมง โอ้ยนี่ค่ะทางเข้าก็จะอยู่ตรงวงเวียนเมอร์เซียคนนี้นะคะ ที่แบบว่ายืนโป๊อยู่นะจ๊ะกล้ามเนื้อเป็นมัดๆสวยมากนะคะตูดก็ชัดดูค่ะ คือคนเยอะมากจริงๆ แล้วแบบว่าวเต็มท้องฟ้าเลยนะคะ เป็นวันที่แบบท้องฟ้าสวยมาก โอ้โห คนเดินเข้างานกันทั้งวันเลยจ้ะแม่ รถสุดไรสุดเข้ามาข้างในนะคะ ก็จะเห็นว่าวจากหลากหลายประเทศ หลากหลายสี หลากหลายทรงนะคะ ดูว่าวอันนี้นะคะ ไกลๆนั่นยาวมาก ดูยาวๆๆๆๆๆไปบนท้องฟ้าเลยนะจ๊ะ มันยาวมากจริงๆ โอ้ยแต่คือเมื่อวานนะคะ ลมดีลมแรงนะคะอันนั้นมือของคุณสามีมาบังทำไมเนี่ย ดูกันไปต่อค่ะว่าวเยอะมากแม่อ้าวนี่อีแม่สามีและลูกเองนะจ๊ะเลิศสุดไรสุดนะคะนั่นอ่ะดูต่อว่าวเวิลคือตัวใหญ่มาก แล้วก็มีการแข่งว่าวจากหลากหลายประเทศด้วยนะคะ ก็คือมีการบังคับว่าวแล้วก็แข่งอ่ะเข้ามาตรง pavilion นะคะก็คือเป็นแบบซุ้มของประเทศต่างๆ แน่นอนค่ะนี่พี่คนไทยค่ะกำลังม้วนว่าวอยู่นี่ค่ะซุ้มของประเทศไทย ซึ่งปีนี้จัดใหญ่ที่สุดนะคะ เป็นตัวชูโรงของงาน คนเยอะมากแม่แน่นเต็นท์คือไม่สามารถเข้าไปได้ เฮ้ย แล้วก็นี่นะคะเป็นเวทีกลางที่เขาแสดงการรำอะไรต่างๆ อีแม่มาไม่ทันค่ะมัวแต่ไปวนหาที่จอดรถอยู่ เดินไปเดินมาก็เจอซุ้มอาหารการกินค่ะ Gastronomie นี่จ้ะคนแน่นมาก Gastronomie Thaïlande นะจ๊ะ มีผัดทงผัดไทยข้าวเหนียวหมูปิ้งไก่ปิ้งเลิศ ซื้อเสร็จแล้วนะคะ ก็มากินตรงหาดตรงนี้นะคะ ดูว่าวไปตากลมไป ดูบิกินี่ไป ลูกก็เล่นไป เออ กินไปกินมานะจ๊ะ กินเสร็จแล้วก็ไปชมว่าวต่อจ้ะนี่เขามีการแข่งขันว่าวอันนี้เป็นแบบแชมป์โลกเลยนะจ๊ะเนี่ยว่าวเป็นเซตทีมนี้นะคะ คือคนบังคับเก่งมากดูนะคะ คนบังคับ1คนต่อว่าว1ตัวนี้ลูกอีแม่เองค่ะ มันนางก็บังคับว่าว1ตัวเหมือนกันนะคะ ดึงไปดึงมาแต่นางก็เก่งนะนี่สามารถบังคับว่าวให้ไปอยู่บนท้องฟ้าได้รสสดไรสด คือว่าไม่สามารถไปร่วมกิจกรรมกับซุ้มของเมืองไทยได้นะคะ เพราะว่าคนแน่นมากแล้วคิวยาวมาก ลูกเล็กค่ะนางหลับใส่ซะแล้ว